ครับแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ท่านสื่อมวลชนนะครับผมไม่มีสว่างทรัพย์นะครับก็ขออนุญาตให้ข้อมูลใน2ส่วนใหญ่ๆนะครับคือสเกลประเทศไทยกับสเกล ในเมืองนอกนะครับซึ่งสำหรับประเทศไทยนะครับ มองย้อนไปเนี่ยเราเริ่มต้นเมื่อเดือนพยนะครับปี50นะครับแล้วก็ปีที่หนึ่งของเราเนี่ยในปี2551เนี่ยมียอดขายประมาณ500ล้านนะครับปี52มียอดขายประมาณ1,000 ล้านซึ่งทั้ง2ปีที่ผ่านมานะครับเราไม่มีสาขาต่างจังหวัดเลยนะครับ เราเริ่มต้นมีสาขาต่างจังหวัดที่ อะไรนะหาดใหญ่ใช่ไหมคือเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ในปี53นะครับเชื่อได้ว่าเราต้องโตที่แล้วอย่างต่ำเนี่ยประมาณ2เท่าตัวนะครับก็คือ เท่าที่เราตรวจสอบเท่าที่ผมดีกว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับก็คือบริษัทที่มียอดขายมากกว่า1,000 ล้านก็มีอยู่อีกพอสมควรนะประมาณสัก10 กว่าบริษัทนะครับแต่ว่า ทุกบริษัทเนี่ยมีสาขาหลายแห่งจริงไหมครับ มีแต่เราเนี่ยนะครับไม่มีสาขาเลยนะครับในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อันนี้ยอดขายของเราเนี่ยในประเทศก็มีอยู่มากกว่า 90% นะครับซึ่งในปีนี้นะครับก็จะตั้งแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยก็เริ่มต้นมีสาขาต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องชัดเจนว่าถ้ามีสาขาต่างจังหวัดมากขึ้นเนี่ยยอดขายจะมาตามมาจริงไหมครับนะครับแล้วเรามั่นใจว่าจะเติบโตมากขึ้นนะครับรวมไปถึงนะฮะในสเกลนะครับในภาพรวมนะครับเราก็มีการออกแบบนะฮะรูปแบบของยุทธศาสตร์ทำงานนะครับที่จริงนะครับเป้าหมายเนี่ยนะครับและโปรโมชั่นเนี่ยไปยังทุกระดับผู้นำนะครับในช่วงนี้มีถึง5ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนใหม่นะครับใครก็ตามทำงานตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับจะได้รายได้เพิ่ม 50% นะครับของการเชิญคนใหม่ อันที่สองผู้นำระดับต้นครับเรียกว่าระดับ manager นะครับเราจะมีทริปนะครับในประเทศนะครับซึ่งเป็นทริปที่สนุกสนานนะครับหรูหราด้วยความรู้นะครับแน่ๆสำหรับ manager นะครับ ส่วนที่3นะครับผู้นำที่สูงขึ้นเรียกว่าระดับ senior manager ครับก็จะมีทริปเหมือนกันนะครับไปยังที่เซี่ยงไฮ้ครับเป็นงาน World Expo นะครับก็คือคนใหม่นะฮะได้เงินเพิ่มขึ้น 50% นะครับระดับอันที่2คือ manager อันที่3คือ senior manager ครับอันที่4นะฮะเรายังมีทริประดับ director นะครับที่ในเดือนตุลาคมนี้ก็จะไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ถัดไปเนี่ยครับกำลังจะลงมติกันอยู่ว่าจะไปนิวซีแลนด์ดีหรือไปโอซาก้าดีหรือไปดูไบหรือไปอียิปต์ดีนะครับถ้าเกิดว่า ท่าน GM ตรงนี้นะครับก็แน่นอนเดี๋ยวคงจะมีการเชื้อเชิญนักข่าวไปด้วยบางท่านใช่ไหมฮะเราใช้วิธีครับโอได้ออกหรือว่าไปชุบนะครับหรือก็ตามคงจะมีการเชื้อเชิญท่านสื่อมวลชนแน่ๆแล้วนะครับนั่นคือส่วนที่4นะครับคือทิปที่สูงขึ้นส่วนที่5ครับสำหรับผู้นำที่สูงกว่าระดับ director เรียกว่า Senior Director ครับที่เป็นจุดที่จะมีกองรถยนต์นะครับเป็นนะครับมอบให้เป็นประจำเดือนนะครับก็ใครก็ตามครับที่เป็นผู้นำระดับ Senior Director รายใหม่นะฮะในช่วง4เดือนที่ถึงนี้นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมเดือนนี้ครับเราจะเชิญทุกคนเลยครับไปที่ agel World ที่ลาสเวกัส นะครับนั่นคือ และแน่นอนครับว่าคงจะมีการเชิญสื่อไปเช่นเดียวกันนะครับท่านครับ5ยุทธศาสตร์ต้องพร้อมกันเห็นไหมครับมีเป้าหมายแต่ระดับล่างสุดนะครับได้เงินลดขึ้น 50% ระดับผู้นำระดับต้น Manager สูงขึ้นเป็น Manager Director และ Senior Director นะครับเรามีการครอบคลุมนะฮะในของเป้าหมายและยุทธศาสตร์ครบทุกส่วนไหมครับ ทุกส่วนเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็คือจากนี้ไปนะครับในเดือน สำหรับในกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวคงจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับสรุปประเด็นต่างๆนะครับแล้วก็มอบไปยังเพื่อนๆพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับตัวที่สองคือตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่จะเปิดตัวกันนะครับในเดือน7นะฮะหรือว่าเดือนก.ค.ที่ถึงนี้นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เปิดตัวอีกหลายตัวเหมือนกันส่วนจะเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องว่าท่านเจมส์จะยินดีบอกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่น่าตื่นเต้นนะครับในเดือนกันยายนปล่อยอีกนะครับเดือนพฤศจิกายนปล่อยอีกนะครับก็คือทุกๆเฉลี่ย2เดือนเนี่ยเราจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับความตื่นเต้นใหม่เกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นนะครับคุณโลกาไปครึ่งปีหลังเราจะมีสาขาตามหวัดมากขึ้นคุณเราจะมียุทธศาสตร์ครับที่ยิงตรงนะไปแต่ละตำแหน่งตั้งแต่ระดับต่ำระดับกลางระดับสูงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับนั้นรวมบอกครับนะครับว่าอย่างไรอย่างไรปีนี้นะฮะเราประมาณการขั้นต่ำนะฮะโตขึ้นอย่างต่ำ2เท่าตัว จริงๆเอามากนิดหน่อยครับ หรือยังไงดีนะครับก็คือเราประมาณขั้นต่ำนะฮะอย่างต่ำ2เท่าตัวหลายคนก็บอกว่าเอ้าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเหมือนกับเมื่อก่อนนะจริงไหมครับเพราะการบ้านเมืองขณะนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ ทุกท่านคิดว่ากีฬาสีจะจบเมื่อไหร่ครับ เราไม่ทราบใช่ไหมฮะถ้ามันมีเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้จะเป็นยังไง นะครับไม่ใช่การทำเต็มที่ครับแต่วัตถุประสงค์หลักที่ผมจะพูดคุยกับท่านตรงนี้คือจะมีสิ่งหนึ่งครับซึ่งไม่มีใครมีครับคือตลาดทั่วโลกครับ มีบริษัทเครือข่ายอยู่สองกลุ่มใหญ่ครับในเมืองไทยกลุ่มแรกคือบริษัทท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นไทยท้องถิ่นมาเลเซียท้องถิ่นไต้หวันท้องถิ่น จากที่ต่างๆนะครับมาทำเมืองไทยกันซึ่งทำได้เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว กลุ่มที่สองคือบริษัทอินเตอร์ครับที่มาจากสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับซึ่งก็มีอีกสองส่วนข้างในครับก็คือบริษัทอินเตอร์ที่สามารถทำทั่วโลกได้จริงๆบริษัทอินเตอร์ที่ทำทั่วโลกไม่ได้ ในกลุ่มบริษัทอินเตอร์ที่ทำทั่วโลกได้นะครับก็มีอยู่ ผมนับขึ้นมาในนิ้วเนี่ยก็อาจจะครบได้ไม่ถึง5 นิ้วนะครับแต่ปรากฏว่า ทีม upline ที่มีความสามารถจริงในการพาลูกทีมไปทำต่างประเทศได้ ทั้งประเทศนี้ เราคิดว่าอยู่ที่นี่ และผมนะครับอาจารย์พิยานะครับเราผมเองคนเดียวเนี่ยครับผมได้เข้ามารายได้พอสมควรแล้วนะครับอีกประมาณ6 เดือนผมครบ100 ล้านแล้วนะครับจากการที่ทำธุรกิจนี้ได้ประมาณ3 ปีเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้ทราบคือรายได้ผมประมาณ 40% มาจากตลาดต่างประเทศครับ ถ้าที่ผมกำลังสื่อสารคือว่าถ้ามีปัญหาในประเทศไทยมากกว่านี้ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเราควบคุมได้หรือไม่ครับ เพราะการบ้านเมืองไทยควบคุมได้ไหมครับไม่ได้ครับ เราขอประกาศว่าจะนำทัพผู้นำคนไทยทั้งหมดบุกต่างประเทศครับ เราจะเอาเงินตราเข้าเมืองไทยครับ ตอนนี้นะครับคุณภาวิทย์นะครับคุณได้ลงสารนะครับแล้วก็หลายคนนะครับหลายคนไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส เป็นอินเตอร์มาก่อน นะครับเราเป็นคนเก่งระดับประเทศเยอะนะครับแต่ผมอยากจะเรียนเลยว่าเป้าหมายของเราในทุกคนในวันนี้ไม่ใช่ระดับประเทศไทยครับเราจะพาผู้นำเราไประดับ world class ประเทศไทยมันเล็กเกินไปครับ มันได้เวลาครับที่เวลาที่ผ่านมาครับมีคนไต้หวันคนอเมริกาคนอังกฤษคนเยอรมันมาประเทศไทยชวนคนไทยมาลูกทีมตลอดเลย มันได้เวลายังครับเพื่อนๆครับที่เราจะเป็น upline คนต่างชาติบ้าง เห็นด้วยไหมครับ และ ในขณะที่ภาวะการเศรษฐกิจที่ไม่แน่ใจบ้านเมืองภาวะการเมืองที่มันไม่รู้จะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าอีกหน่อยภาวะการมันแรงกว่านี้3เท่าตัว5เท่าตัวสุดท้ายประเทศไทยทำอะไรไม่ได้เลย จะมีแต่เฉพาะผู้นำ agel เท่านั้นครับที่มีรายได้ดีเหมือนเดิม